ยิ้มยางน้องเบอร์ร
จ้า
ี่
น้องเบอร์รี่ตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอ น้องเบอร์รี่ยิ้มหวานยัง
อืม
ยิ้มหวานเลยยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ทำท่าจะร้องมาเนี่ย
ชมเหงือกหน่อยลูก อืม
อืม ตื่นแล้วเออ
อ๋อ
เออโอ้โห
โอ้
โอ้โห
อืมเต็มจอไหม เต็มจอ
เอ๊ะ ยิ้มยัง ยิ้มยัง วันนี้ยิ้มยังคะอาจารย์ยิ้มยัง
อืม
ยิ้มยัง
เต็มจอเลย
<laughs> ว่าไงครับ ตื่นยัง ตื่นแล้วเหรอหิวนมไหม
ตื่นแล้วไม่งอแงดู
อันไหน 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 หิวนมไหมคะ หนูหิวนมไหม อืม อืม ดูทำ ดูทำ อืม ไม่ เหมือนจะอมยิ้มนะ ดูทำ ดูทำ อืม เปหายล็อกเลย
ที่ตัดอันนี้ไปไหนอ่ะ
<laughs> หนูหิวนมไหมคะ อืม
อ๋อเจอแล้ว
<laughs> น้องเบอร์รี่ น้องเบอร์รี่ หนูหิวนมไหม กินนมแม่นะ รอมันรอแม่ก่อนแม่ยังไม่ว่างเนาะ
แม่เย็บเตียงแป๊บนึงลูก
ดูทำ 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 อืม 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 ดูทำ ดูทำ
พี่หัวเราะเหงือกบานเลย
อืม
เหงือกบานเลย
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม
เหงือกบานเลยลูก อืม ปมเล็กไปเหรอ หลับแล้ว หลับแล้วเหรอลูก